นี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้น แซ่บๆยำหมูยอ นี่ค่ะลวกวุ้นเส้นลวกหมูยอแล้วก็หมู แล้วก็ตำพริกนี่ค่ะใส่ไปเลยอ้าวไปขั้นตอนแรกคือซีอิ๊วขาวไปเลยนำไป
เดี๋ยวกูต้องเปิดกระจาด
ยังไม่ต้องเยอะอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
แต่กุญแจกูหายไปเลย
โอเค น้ำตาล น้ำตาล2 ช้อนใส่ไปเลย อีก
ใช่ไหม
โอเค น้ำกระเทียมดองใส่ไป อีกหน่อยนึง
ไงบ้าง
น้ำกระเทียมดองมันจะออกรสหวานๆต่อไป น้ำปลานิดนึงน้ำปลานิดนึงไม่ต้องเยอะเดี๋ยวจะเค็ม
ไงล่ะ
ต่อไปชูรส ใส่ไป คน
ทำอะไรกินวะเออ
คนก่อน คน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 
ต้มข่าไก่อะ
ค่ะคนเข้าไปเลย
ต้มขาไก่วะโอ้ย
นี่เลยค่ะ พริกใครอยากเผ็ดก็ใส่ให้มันเยอะๆพริกขี้หนู ตำเข้าไปตำหยาบๆ ต่อไปบีบมะนาวใส่ มะนาว ใส่ไปเลยเยอะๆเอาเปรี้ยวๆ บีบแรงๆออกแรงเยอะๆโอเค มะนาวเยอะๆเลย จัดไปน้ำเยอะๆ อีก ทีนี้เราก็คน คนก่อน ถ้าไม่เปรี้ยวแล้วเราค่อยบีบเพิ่มตอนนี้เราก็ คนก่อนคนไป ต่อไป เอาผักกระเฉดที่ลวกแล้วอยู่ในหม้อ ใส่มา ใส่หมดนั่นแหละ ตักมาเลย ผักกระเฉดที่เราลวกไว้เอาแต่ยอดๆเด็ดเอายอดๆแล้วก็ลวก ใส่มาเลย ค่ะใส่มาคน เสร็จแล้วเอามะเขือเทศใส่ คนขึ้นมา เอามะเขือเทศใส่ กระเฉดเราจะลวกเขียวๆนิดนึง โอเคมะเขือเทศใส่ไปเลย
เอออะไร คุยอะไร
อ้าวคนเข้าไป
คุยอะไร
ใส่ผักชีต้นหอม กระเฉดจะเยอะไปนิดนึง
เล่นอะไร
ใส่ผักชีต้นหอมโรยเลย นี่ค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่กระเฉด น่ากินมาก เอาแบบแซ่บๆรสจัดเลย